สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ A สาม Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาลุยหอชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะ มาดูค่าพลังของตัวละครผมก่อนนะครับ ตอนนี้มีพลังต่อสู้อยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับ และมีพลังเบื้องต้นอยู่ที่เท่านี้นะ พอมาดูข้างในจริงๆจะมีตามนี้เลยนะ มาดูอุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับ ก็จะเห็นเป็นตามนี้เลยนะ ในตัวของ Soul Linker นะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็น ลามิเฮนนะ และจะใช้อีกตัวหนึ่งตัวนี้คือเอลเลียน ซึ่งเอาไว้สำหรับฮิลนะ เราจะรู้กันได้ว่าในการลุยหอคอยเราจะไม่สามารถใช้ขวดยาได้นะ เพราะฉะนั้นจึงจะต้องใช้ Soul Linker มาช่วยฮิลแทน อ่าว่าแล้วแล้วก็ชุด skill skill ผมจะใช้เป็นชุดนี้นะ มาลุยกันเลยดีกว่า ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ พลังต่อสู้ สิบหก ล้าน แนะนำ สิบเก้า ล้านนะ Soul Linker แนะนำที่ สี่ ล้าน แต่ของเรามีที่ สิบ ล้านนะอ่าเขาให้กำจัดบอสโกเลม
Shall reform them.
อ่ะโกเลมอยู่นี่อ่ะนี่ออกมาก่อน
I'll conquer the name of the High Priest.
อ่าเราก็จะฮิลแบบนี้เลย
May eternal flame shine through.
เอเลี่ยนจะตายเดี๋ยวเราพาเอเลี่ยนวิ่งมาก่อนอ๋อตายไปละช่างมัน ก็มันมีเวลาจำกัดนะด่านนี้อยู่ที่ประมาณ สาม นาทีนะ จริงๆไม่ควรให้เอเลี่ยนตายนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าจะให้ดีควรจะฮิลได้สักสองรอบนะ แต่ดูนี่ก็น่าจะพอมีสิทธิ์ทันอยู่ คืนชีพไม่ได้ด้วย อีกนิดเดียว เราจะตายก่อนหรือเราจะผ่าน อ่า พอดีนะ เหลืออีก แปดหมื่น เจ็ดหมื่น เกือบไม่ผ่านนะ อ่า ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะ ก็สามารถนำไปปรับปรุงใช้กับโซลิงเกอร์ที่ตัวเรามีได้นะ เผื่อเป็นไว้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ